อืมโอเค นะครับ นู่นกุญแจนะครับก็กำลังทำอยู่กับทุกคนนี่กำลังทำอยู่ก็ว่างๆพอดีหิวข้าวตอนเที่ยงๆเลย เลยก็มาแวะนะครับทุกคน กับ นู่นร้านกุญแจนะครับทุกคนอยู่ปากซอยเลยครับทุกคนอยู่แก่ๆกับป่าลอยครับทุกคน นะอยู่แก่ๆป่าลอย ถ้าตรงไปนู่นก็เราไปสตูลนะครับไปสตูลก็เลี้ยวซ้ายเราไปเมืองตรังนะครับทุกคนเนี่ยร้านกุญแจ
ทำการนี้ ด้วย
วันนี้เลยเนาะ
ลงเรือตรงรางมั้งนะ
อืมไม่เกี่ยวเล็กๆเล็กๆวันนี้เนาะ นี่ครับทุกคนโอ้โหกว่าจะออก
บ้าน สมัยก่อนสมัยก่อน
ครับ
บ้านสามปีแล้ว สามปีเป็นรักก็โย ออกกันเลยสามปี
นั่นแต่เราตำรวจแจ้งบัญชีวันนี้หรือ
เออ
มันเจอไป
ผมมันไม่ได้เรื่องมาเลยแต่ว่าแต่ว่าคือลูกค้ารู้วันดี
ตอนนี้ระวังรอครับนี่ ช่างก็ไปออกกินข้าวที่บ้านก่อนเดี๋ยวผมต้อง ให้น้องมารับนะครับเดี๋ยวตอนจอดรถไปจุดนี้ก่อนนะครับทุกคนนี่การเดี๋ยวปิด ปิดตู้ไว้ก่อนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะออก อ่าน้องมารับเดี๋ยวไป ลงข้องเตยาตะข้าวเตในลาดก่อนนะครับทุกคน นี่ครับก็ นี่ในลาดยันตะเก้าครับทุกคนเออวันนี้ก็มาเดินในลาดยันตะเก้าเดี๋ยวสักพักจะจะไปเอารถนะครับทุกคนนี่ จะไปเอารถในลาดยันตะเก้านี่ครับหน้าตึกครับทุกคนหน้าตึก เนี่ยครับจะมีกองค่ายมากมายเลยนะครับทุกคนมีกองค่ายมากมายเนี่ยใบกระดินพวกเมกาก็มาลงกองกันครับทุกคนเด้อ เนี่ยเมกามาลงกองกันแน่นเลยครับทุกคนด้วยนั่นในนุลาดก็แน่นเลยวันนี้ก็มันคัน โอเคนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะไปเอารถนะครับไป นั่นน่ะรถกันแดง ตัดใจเลยโลกานะฟ้านจริง นะครับ
ว่าปีโล
ดึงเลยเดี๋ยวเหมือนกีฬาบเลยเนาะ <laughs> อย่าลาบอย่าลาบโอเค
อันนี้ยังนะ
อย่างนั้นเนาะ โอ้
รถค่าตัวรถ
โอ้นี่
เนี่ยที่เราไม่ค่อยได้เจอ
นี่ครับ โอ้โหนี่กันนี่กันเดี๋ยวอ่ะ อันนี้กันนี่กัน
เราบางทีเราไม่ค่อยได้เจอแต่มันเป็นปกติ
นะ อืมนี่ครับก็มาต้มเลยครับทุกคน
ของเราเป็น
นี่อีกกันหนึ่งเรียกว่าครับทุกคนเออโอ้โหเนี่ยอาการนี้ เคยเห็นก็มากันได้มาต้มได้เลยมาทำได้ก่อนนะครับมาทำได้ก่อนเนี่ยวะมาทำได้ก่อนไม่งั้นไม่ทำตกหยกหยกรถเลยครับ วิญญาณอวกาศ
ขึ้นอย่างนี้นี่อะไรไป
กินกับไม่ใหญ่หายครับทุกคนเด้อนี่ครับที่ซ้ำว่าที่เซ่ที่ห้าเลยครับทุกคนนี่นะกำลังใส่เลยครับทุกคนกำลังประกอบ อืมนี่ครับไม่ใหญ่หายนะครับฟังอีเจ็ดก็โอ้โหเปล่าไล่ชั่วโมงครับทุกคนเด้อนี่ครับ นี่ร้านช่าง เตียันตะเก้านะครับทุกคนนี่มาได้เลยนะครับใครเลย อ่าทำกุญแจหรือว่า ตำแหน่งอะไรครับ โอ้นี่ล็อกเลย
เฮ้ย อ่ะ ไปโยดูแล้วผมเที่ยววันนี้ก็ไป
อืม
อ่า แต่ประกอบอย่างเดียวแล้ว
อืม
ไม่หายมันกันนั้นนะ ท่านเลยที่ผมว่าไอ้ตุนไปตามหมดเลยบุกพุ่มที่ปั้นเรียทีนี้
นั่นนะ เออเออเออ นั่นนะ
อืม
โอเคป้านเลยเดียนอ่าครบ
นี่อันนี้
ครับ
อืม มุ่น อืม
อืม
แต่ว่าเวลาใส่กระเร็วมันมันไม่ร่วมพลุยมันโน่นะเพราะว่านี่เราเราเล่จากอันนี้กระโร
อ่ากลับกลับกลับเออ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  นะเอออันนี้มันเกี่ยวเน้นว่า
มันเกี่ยวมันหน้าต่างหน้าต่างอ่าคมอะไรต่างๆมันนั้นว่าอย่างนี้เม็ดแล้ว
ของอ่าหน้า กลับกลับ กลับ กลับอืมเย็นไปมันเลย
แต่ว่าเก็บไว้ก่อน
กลับ
ไม่ได้
โอ้อ่าอ่าอ่าไม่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 
ไม่ได้นะโบมานะกรอบตรงนี้ โอ้ตรงนี้ปั๊บอ่าโอเคขึ้นก้อยกรอบไปแล้วสตาร์ท
กลับกลับ โอเค
มันได้ไม่จม อ่าครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับก็ เกือบเสร็จแล้วครับโอ้โหกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาสักพักนะครับทุกคนเด้อใช้เวลาสักพักเลยนะครับในเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ไปประกอบนะครับ เดี๋ยวก็ไปประกอบในการเรียบร้อยแล้วนะครับเจนะเดี๋ยวก็มาทำเพิ่มอีกดอกนะครับทุกคนเด้อเนี่ยร้านช่างปีทวัดกุญแจยานตะเก้านะครับทุกคนติดกับปานลอยเลยนะครับทุกคนติดกับปานลอยเลย ก็โอ้โหทำสุดยอดเลยนะครับ ทำสุดยอดเลยทำดีมากๆครับทุกคน โอเคนะครับก็เดี๋ยวก็ เสร็จแล้วจะเดินทางกลับนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ให้ก่อนเอ้ยมันโจกดีมีตีมันดี
ได้ ได้ครับครับขอบคุณมาก
เออยังตีมันดีบ้าน
นะ นะมานะมาร้านนี้มานุ่นได้กลับมาเลยมาเลยครับราคากันเอง
คนมาดำนะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากไปก่อนครับนั้น ครับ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 โอเคก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยช่าง กับฝีมืออย่างแรงนะครับท่านทุกคนเด้อก็มาซ่อมได้นะครับฝากมาซ่อมได้ใครทำกุญแจก็นึกถึงอ่าแต่ยานตาเก้านะครับทวัดกุญแจนะครับโอ้โหหม้อกุญแจเลยครับนี่ของมาด้าฟอร์ดได้ทำได้ซีวิกได้ทำได้หมดเลยตุกรุ่นเลยครับทุกคน เพราะว่าปัญหากล้องรถนะครับเราใช้นานๆมันจะ อ่ามุ่นไม่ได้นะครับทุกคนเนี่ยครับไอ้ทุกคนเลยเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับตัดกุญแจก็ใส่ กับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เดินทาง รอบลานะครับทุกคนเด้อโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ